ถ้าไปไล่อภิสิทธิ์เนี่ยคุยทั้งคืนนะครับเห็นว่าไปทุบรถเบนซ์เขาด้วยเหรอฮะ <laughs> ตำรวจฮะตำรวจตำรวจแดงฮะไปทุบแต่เขาหาว่าคุณโกติฮะเป็นคนไปทุบ จริงๆครับวันนี้นะครับมีวิทยากรหลายๆท่านนะครับแต่ผมก็สลับกันพื้นที่บ้างนะครับ ตอนดึกๆกันนี้กำลังอัปเกรดอยู่ฮะอัปเดตข่าวข้อมูลข่าวสารอยู่เดี๋ยวนี้ครับศาลแปดคนนะครับเข้า ปิดประตูมืดแล้วนะครับเข้าเพื่อจะพิจารณานะครับออกมายังไงเดี๋ยวพี่โด่งพี่ท็อปมาเล่าให้ฟังนะครับผมอยากให้คนที่พูดมันๆนะพูดได้ใจความพูดให้พี่น้องได้เข้าใจมาพูดให้พี่น้องฟังดีกว่านะอัปเดตยังไงแต่ละวันแต่ละวันแต่ละชั่วโมงแต่ละชั่ววันนี้เราต้องนับเป็นชั่วโมง นะครับพรุ่งนี้ต้องนับเป็นนาที นะครับตอนนี้นับเป็นชั่วโมงก่อนตอนนี้ผมจะให้ ตัวแทนจากตาคีนะขึ้นมาพบพี่น้องเนี่ยสักเล็กน้อยนะครับ ให้กับปรบมือต้อนรับคุณรัตน์นะครับที่จะเปิดว่าแสดงทางอำเภอตาคีครับอยู่ไหมครับ ทักทายกันตั้งแต่หัวค่ำนะครับบอกว่าขอคิวเปิดว่าแสดงหน่อยเพราะว่าดูเหตุการณ์ก่อนพรุ่งนี้นะฮะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจัดไปเลยครับ วันนี้ผมยังไม่กลับบ้านยี่สิบวันแล้วครับ นะออกไปเหนือล่องใต้ไปจนขึ้นมาไปอยู่ภาคตะวันออกก็หลายวันนะครับ เชิญครับคุณรัฐครับผมสักเล็กน้อยครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไผ่สาลีนะคะก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณอานนท์นะ ที่ทำให้หมู่บ้านเสื้อแดงเกิดขึ้นทั่วประเทศเป็นพันเป็นหมื่นหมู่บ้านแล้วไอ้สิ่งนี้แหละที่มันเสียดแทงอำมาตย์ได้ดีที่สุด ใช่ไหมคะพี่น้อง หมู่บ้านเสื้อแดงเนี่ยมันจะเป็นพลังในการต่อต้านการรัฐประหารหรือว่าการต่อต้านคำตัดสินในวันพรุ่งนี้ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมล่ะไอ้รัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยมันเลี่ยมทองหรือยังไงมันแก้ไม่ได้ ก็ไหนบอกว่ารับไปก่อนแล้วค่อยแก้ทีหลังไงมึงก็ตลบตะแลงแล้วมันจะทำหน้าที่เป็นศาลได้อย่างไรใช่ไหมพี่น้อง แล้วไอ้ที่มันฉีกปีสี่สิบมารัฐประหารปีสี่เก้าอย่างนั้นไม่เรียกว่าล้มล้างการปกครองเหรอพี่น้อง อย่างนั้นเราจะให้เรียกอะไรใช่ไหม พี่น้องคะ ทุกวันนี้ รัฐบาลเพื่อไทยมาเราได้นายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกหญิงคนแรกของประเทศไทยใช่ไหม มีบางคนเขาอิจฉา เพราะว่าเขากลัวว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยจะเป็นไปตามคำทำนายนาลีขี่ม้าขาวมันก็เลยมีบางคนที่เป็นนาลีขี่แจ็คลิ้มมันอิจฉา มันเลยเป็นแบบนี้ แล้วพี่น้องนะจับตาดู ขนาดเราเนี่ย ถูกใจใช่ป่ะนาลีขี่เจ๊กลิ้ม ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะคิดเอาเอง พี่น้องคะ ดูข่าวล่าสุดช่องสามไอ้เทือก วันเกิดมันยิ่งใหญ่มากไปสัมภาษณ์ มันออกมาพูดบอกว่า ขอให้ประชาชนส่วนใหญ่ออกมาต่อสู้กับคนเสื้อแดง ไอ้ควายก็คนส่วนใหญ่เขาเลือกพรรคเพื่อไทยเข้ามานี่ไง มันต้องการปลุกระดมให้คนไทยเนี่ยฆ่ากัน แล้วมันก็ข่มขู่บอกว่า อดีตนายกทักษิณระวังนะคุณมีญาติพี่น้องอีกหลายคนระวังจะอยู่ในเมืองไทยไม่ได้ มึงไม่ต้องข่มขู่หรอกคนที่อยู่ไม่ได้คือมึง พี่น้องจะเห็นไหมมีดาราหลายคนชอบมาขับไล่คนเสื้อแดง เออไม่รักพ่อก็ออกไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่ที่นู่นก็กูไม่ไป ก็บรรพบุรุษกูก็ร่วมต่อสู้สร้างเมืองไทยมาเหมือนกัน ก็ขออยู่สู้ตายที่เมืองไทยนี่แหละ เพราะจริงๆจะบอกให้ว่ากูไม่มีตังค์หนีไปต่างประเทศ แต่ไม่ต้องกลัวพี่น้อง มีคนเขากระซิบบอกมาว่า ถ้าเกิดยึดอำนาจหรือรัฐประหาร ใครมีหนี้บ้างหนี้บ้านหนี้รถ กูไม่ส่งเพราะว่ากูเดือดร้อนกับการยึดอำนาจถูกไหม มันคดีแพ่งอ่ะไม่ใช่คดีอาญาถูกป่ะ งานไม่ต้องทำภาษีไม่ต้องเสีย ดีไหม เงินไม่มีใช้น้ำไฟไม่ต้องเสียอยู่แล้ว เงินไม่มีใช้ตู้ เอ ที เอ็ม ทั่วประเทศ อย่าไปจับผิดนะเรามี เอ ที เอ็ม ไปกด แล้วถ้าเราไม่มีข้าวกินไม่มีไม่มีของใช้อ่ะเซเว่นทั่วประเทศ อย่าเข้าใจผิดนะเอาตังค์ไปซื้อ แต่ว่าพี่น้องจะคิดนอกเหนือจากนี้ไม่รู้เหมือนกัน พี่น้องเราจะต้องปลดปล่อยความกลัวได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่จริงๆนอกๆเนี่ยมันแดงหมด แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยยังไม่สามารถก้าวข้ามความกลัวไปได้ถูกไหม มันไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่านี้หรอกคนที่ต้องกลัวคือเขาไม่ใช่เรา เพราะว่าเรามีแต่จะเจริญไปข้างหน้าแต่มันอายุถอยหลัง ใกล้เข้าโลงแล้ว ใช่ไหม ดังนั้นเราไม่มีคำว่าแพ้ไม่ต้องกลัวมีแต่รอดูมันตาย ดังนั้นเนี่ยมึงจะออกมายังไงเนี่ยศาลจะตัดสินมายังไงอ่ะก็เรื่องของมึงกูไม่ฟัง เพราะคนอย่างมึงเที่ยวได้ด่าว่าเขาว่ามันไร้จริยธรรมคุณธรรมมึงก็มองตัวเองหรือเปล่าว่าตีนมึงเป็นเล็บขบหรือเปล่า ว่าตัวพวกมึงเองมีแต่เรื่องเน่าๆ ประชาชนเนี่ยจริงๆนะ เราอย่าดูถูกตัวเองเรามีคุณธรรมที่จิตใจดีกว่าคนพวกนี้อีกพกอำมาตย์ศักดินานี่เบื้องหลังของมันโคตรเน่าเฟะเสียอีกพี่น้อง และบางคนมันร่ำรวยมาด้วยการคอร์รัปชันโกงกินเหยียบบ่าไหลพี่น้องขึ้นไปใช่ไหม จริงๆไอ้พวกที่มันรวยรวยทั่วไปเนี่ยมันรวยมาจากคนจน มันเหยียบบ่าคนจนขึ้นไปถูกไหมพี่น้อง อ้าว ไอ้พวกออกเงินกู้อะ รายวันทั่วไปที่ตอนนั้นลงขันกับไล่ทักษิณน่ะมึงก็รวยมาจากเก็บดอกคนจนใช่ไหม ทีนี้นายกทักษิณเข้ามาเนี่ยทำให้เรารู้สิทธิของเราเยอะหน่วยราชการจะต้องบริการประชาชนเพราะเราเป็นคนเสียภาษีให้มัน เราเป็นนายจ้างมัน ฉะนั้นมึงต้องฟังนายจ้างและมาปฏิบัติกูซะโดยดี นี่มันกลัวความคิดดักนี้มันกลัวประชาชนฉลาดและปลดแอกได้ มันเลยไม่อยากให้เราฉลาดอย่างที่คุณนาทีพูดคือมันอยากให้เราโง่ แต่ขอโทษ หญ้ามีให้ควายกินแต่ไม่ได้มีให้คนเสื้อแดงกิน ดังนั้นเราทุกคนนี้จะต้องออกมาสู้ เราต้องทำตัวเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กเราจะต้องพึ่งพาช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะว่า นักรบหญิงเสื้อแดงทุกคนก็เป็นนารีขี่ม้าขาวทั้งนั้น ที่จะช่วยปลดแอกให้คนไทย เห็นไหมนักสู้หญิงเสื้อแดงเยอะแยะเลย แล้วนารีขี่ม้าขาว ระหว่างเรานารีขี่ม้าขาวจะต้องไปปะทะ กับนารีขี่เจ๊กลิ้มเราจะกลัวอะไร ถูกไหมพี่น้อง มันไม่ยากพูดเยอะอะเนาะพูดเยอะแล้วเดี๋ยวก็ ขาข้างหนึ่งมันก็จะเข้าไปในตาราง ดีไหมพี่น้อง อ๋อตายแล้วคุณอานนท์ก็บอกว่าเข้าไปแล้วสงสัยจะต้องลาพี่น้องตรงนี้เนาะเอาพอหอมปากหอมคอนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ปรบมือคุณรัฐครับเดี๋ยวไปจัดหนักวันที่เปิดหมู่บ้านแสดงที่อำเภอตาคลีนะครับ เดี๋ยวเห็นไหมฮะวันนี้วงไฟ